สวัสดีค่ะ วันนี้มินอยากจะมาพูดอีกแล้วนะ คือเหมือนมีข้อมูลมาว่า เหมือนมีน้องถามมานะ น้องที่ตาม YouTube อะค่ะ ถามว่า พี่ครับทำไมการอยู่กับปัจจุบันถึงสำคัญ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เข้ามานะคะ ขอพูดไปเรื่อยๆเลยนะ เหตุผลที่การอยู่กับปัจจุบันอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าบินบอกน้องเขาไปว่ามันก็เหมือนจะง่ายนะ มันคือการที่แบบว่าเราอ่ะไม่ได้ติดกับอดีต แล้วก็มีคนบอกว่าเพราะว่าเราอ่ะก็ไม่ควรพะวักพะวนกันในอนาคต แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะในการที่จะทำให้มันอยู่กับปัจจุบันจริงๆอ่ะมันยากเลยใช่ไหม แล้วทำยังไงล่ะเราถึงจะอยู่กับปัจจุบันให้ได้ ข้อหนึ่งเลยคือถ้าง่ายๆเลยที่ทุกคนก็รู้กันก็คือต้องฝึกสติ ฝึกสติยังไง สติอยู่กับปัจจุบันทำยังไงหรอ สติอยู่กับปัจจุบันน่ะก็คือทำโดยการฝึกดูความคิดของเราเนี่ยแหละ แต่หลายๆครั้งอ่ะเวลาที่เราอ่ะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการคิดแบบตามสัญชาตญาณเก่าอ่ะ มันจะทำให้คุณอ่ะไม่สามารถคิดได้แบบปกติมนุษย์ อย่างเช่นคุณอ่ะมีบล็อกเก่าๆมีความกลัวเก่าๆฝังในอดีต เช่นแบบประมาณว่าฉันน่ะรู้นะว่าฉันไม่ควรกลัวความสัมพันธ์ แต่ทำไมอ่ะฉันน่ะวิ่งหนีพอผู้ชายเข้ามาใกล้ฉันก็วิ่งหนีฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ อันนั้นอ่ะถ้าเกิดคุณฝึกสติไประดับหนึ่งแล้วคุณมีสมาธิที่แรงกล้าจนกระทั่งคุณสามารถเห็นมีปัญญาที่เห็นว่าสาเหตุมันเกิดจากตอนไหนคือส่วนมากอ่ะพวกเหตุการณ์พวกนั้นมันเกิดจากเหตุการณ์ในอดีตของคุณ อดีตที่คุณเคยมีความเข้าใจผิดต่างๆเกี่ยวกับอดีตชาติบ้างหรือพ่อแม่ของคุณบ้าง แล้วถ้าคุณไปแก้ตรงนั้นใหม่ได้อ่ะแน่นอนคุณจะมีปัญญาที่ใหม่มากขึ้นเพราะฉะนั้น พอคุณเจอเหตุการณ์มากระทบอ่ะคุณก็จะมีสติในการที่จะพิจารณาปรุงแต่งอย่างถูกต้องแต่ว่ามาตอบคำถามว่าคำว่าสติอยู่กับปัจจุบันในความหมายของพระพุทธเจ้าอ่ะมันหมายความว่ายังไง คำว่าสติกับอยู่กับปัจจุบันอย่างที่พระพุทธเจ้าอ่ะบอกเราอ่ะ หนึ่งก็คือหนึ่งเราต้องมีสติ มันเป็น stage อยู่ที่แบบเหมือนกับเวลาที่บินมองต้นไม้อย่างเงี้ย ต้นไม้มันเป็นแค่ต้นไม้บินไม่ได้ปรุงแต่งอย่างอื่นเลยว่าไม่ต้องเป็นว่าเป็นลั่นทมบินไม่ได้ไปยึดว่าบินชอบหรือไม่ชอบอันนั้นคือเป็น stage ของสติอยู่กับปัจจุบันคือเป็น stage ที่เรามองทุกอย่างตามความเป็นจริงจริงๆคือเรามองก็คือคนคนนี้ก็คือเป็นแค่คนคนนี้ไม่ได้ปรุงแต่งเพิ่มคือเขาก็คือทำสมมติว่าเขากำลังทำงานให้เราก็รู้แค่ว่าเขาทำงานไม่ได้ปรุงแต่งเพิ่มว่ามันดีไม่ดีไม่ได้เอาอดีตมาปรุงว่าเขาเคยทำไม่ดีกับเราไม่ได้กังวลในอนาคตว่าเขาอ่ะเคยทำงานไม่ดีและอนาคตก็จะทำไม่ดีไหมอันนั้นคือเป็น stage ของการที่อยู่กับปัจจุบันอย่างจริงๆอาจารย์เคยบอกเป็นว่าแล้วบินก็เพิ่ง get วันนี้แล้วก็เลยมาไลฟ์ให้ทุกคนฟังว่าคือการที่มีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะคือมัน stage ของการนิพพานจริงๆนะมันคือจังหวะที่เราไม่มีความทุกข์ใดๆเราผ่อนคลายแล้วเราก็มองทุกอย่างตามความเป็นจริง มองยังไงก็คือมองเหมือนกับที่บินมองพระอาทิตย์ก็คือเป็นพระอาทิตย์แต่บินไม่ได้ปรุงแต่งว่าเป็นพระอาทิตย์ด้วยนะก็มองว่าก็เป็นแสงอย่างนี้แหละแล้วก็มองว่าเราไม่ได้ไปยึดด้วยว่าเราอยากได้พระอาทิตย์ตลอด อันนั้นคือเป็น state ของณความเป็นจริงแต่ที่เราทุกข์กันอะที่ท่านบอกว่าต้องอยู่กับปัจจุบันเพราะว่าหลายๆครั้งอะเราทุกข์เพราะว่าหลายครั้งพอเรามีความสุข เช่นสมมติคุณมีแฟนแล้วคุณอยู่ในขั้นที่แบบเดทแล้วมีความสุขมากเรารักเขามากเราก็ไปยึดความสุข ในอดีต แต่ถ้าเกิดคุณมีความสุขณตรงนั้นแล้วจบ อันนั้นน่ะคือการมีสติอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง และเมื่อใดก็ตามนะคะที่คุณเข้า state นี้ได้อะแล้วคุณเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดคือฝึก state สติอยู่กับปัจจุบันโดยที่ไม่ได้ปรุงแต่งอดีตกับอนาคตและมองทุกอย่างตามความเป็นจริงโดยตลอดโดยสวัสดีค่ะพี่นงรักใช่เลยค่ะใช่คือถ้าเกิดคุณสามารถอยู่ใน state นี้ได้ตลอดโดยที่ไม่ปรุงแต่งเอาอดีตหรืออนาคตมาปรุงทำให้คุณกังวลน่ะคุณจะสามารถเข้าถึงปัญญาของเบื้องบน ได้คือใครๆก็ทำได้คุณไม่จำเป็นต้องไปหาระดับปรมาจารย์หรือหมอดูหรือคนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรคนที่เป็นสื่อสารกับเทพเจ้าแต่เมื่อใดก็ตามแค่คุณมีสติอยู่กับปัจจุบันนี่แหละคือคุณอยู่กับปัจจุบันจริงๆ แล้วพอคุณขอข้อมูลอะข้อมูลมันจะโหลดมาเหมือนที่บินคุยกับคุณในวันนี้เนี่ยนะคือมันเกิดจากข้อมูลโหลดมาแล้วบินก็มาบอกคุณแล้วคือเราก็จบเราไม่ได้ไปยึดว่าเราเป็นผู้รู้หรืออะไรก็ตาม และเมื่อใดก็ตามที่คุณวางได้ขนาดนี้คุณจะสามารถได้ข้อมูลทุกอย่างที่คุณต้องการเพียงคุณมีสติอยู่กับปัจจุบันคุณจะพบความสุขสงบข้างในใจความสุขที่มาจากการไม่ปรุงแต่งอะไรที่มันแบบว่าเป็นอคติก็คือการมองที่เอียงตามความเป็นจริง คุณแค่มองว่าเขาทำสิ่งนั้นแล้วก็จบ คุณไม่ได้ปรุงแต่งต่อว่าเขาเคยทำไม่ดีกับเราคราวหน้าเราจะเอาคืน ไปกังวลถึงอนาคตอีกว่าคราวหน้าเขาจะทำดีกับเราไหมคราวหน้าเขาจะทำแบบนี้อีกไหม แต่เรามองเขาแค่ตรงนี้แค่ณขณะตรงนี้แล้วจบ เสร็จแล้วพอเขาทำอะไรใหม่เราก็ดูใหม่ เสร็จแล้วทุกอย่างอ่ะมันคือการปรุงแต่งณโมเมนต์ณขณะนั้นคือจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะเป็นแค่ การกระทำณตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยจริงๆเพราะฉะนั้นอ่ะอดีตกับอนาคตอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ มีอยู่แล้วมันคือผ่านไปแล้วอดีตมันคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วและอนาคตอ่ะก็เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะจริงๆณขณะเนี้ยความเป็นจริงก็คือแค่บินพูดนะตอนเนี้ย อันนี้คือเรื่องจริง แล้วคือหลังจากนั้นบินก็จบบินไม่ได้ไปตัดสินไปปรุงแต่งต่อว่าเฮ้ยเราเป็นผู้รู้เรามาแบ่งปันคนอื่นเพิ่ม เรา เราเก่งนะเราไม่ได้ปรุงแต่งต่อนะตรงนั้นอ่ะอันนี้คือจบแล้วคือเป็นสติณปัจจุบันอันนี้คือจะมาเล่าให้ฟังกับคำถามน้องพี่น้องทางบ้านนะคะส่งคำถามมาหาบินว่าเฮ้ยพี่ทำไมอ่ะพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าเราต้องมีสติอยู่กับปัจจุบันใช่เมื่อคุณมีสติอยู่กับปัจจุบันคุณจะปรุงแต่งทุกอย่างตามความเป็นจริงแล้วคุณจะพบความสุขสงบโดยที่คุณไม่ได้แบบ ไปกังวลกับอนาคตอ่ะแล้วก็คุณก็จะไม่ได้แบบว่าเอาอดีตมาปรุงแต่งให้มันเอียงอะค่ะแล้วก็มันจะทำให้คุณอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เมื่อคุณนิ่งแล้วคุณจิตคุณสงบอ่ะคุณจะได้ปัญญาจากเบื้องบนนะคะโดยที่แบบว่าคุณเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมมีข้อมูลไหลมาเต็มเลยอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนี้จริงๆไม่ใช่ว่าใครเก่งกว่าใครคุณก็ทำได้เพียงแต่แค่คุณฝึกสติค่ะฝึกสติคือมองดูว่าเราคิดอะไรเข้าใจตัวเองลึกซึ้งแล้ว ก็เกิดสมาธิบ่อยๆคือเมื่อความคิดเราน้อยลงอะค่ะ เขาเรียกว่าปัญญามันจะเกิดคือเมื่อเราอะ เอาความคิดที่มันเยอะเยอะเกินไปเนี่ยออกคือเราอะ มองเห็นมันอะมันเกิดดับอะแล้วสุดท้ายพอเราเห็นมันบ่อยๆอะความคิดมันจะน้อยลงมากๆอย่างฝึกสมาธิเนี่ยไม่จำเป็นต้องนั่งแบบนั่งขัดสมาธินะ คุณสามารถทำได้หลายวิธีเลยอย่างบินเนี้ยวันนี้บินก็มาเดินจงกรมคือบินจะเดินให้รู้ตัวเสมอว่าเดินอยู่ซ้ายขวาซ้ายขวาคือเราอะทำแค่นั้นจริงๆเราไม่ได้นั่งสมาธิหรือแบบให้มันได้ฌานอะไรแต่ว่าพอเราจิตเราสงบอะข้อมูลต่างๆมันจะมาแล้วมันคือเป็นการฝึกสเตทที่ทำให้เราอะอยู่กับปัจจุบันแล้วพอทำบ่อยๆอะมันจะเกิดความเป็นความเคยชินเหมือนสมองอะที่มันทำอะไรซ้ำๆอะมันจะทำให้เราอะเคยชินแล้วเราก็จะมีความสุขสงบขึ้นนะคะมิก็เลยอยากมาแชร์ในสิ่งที่บินได้มาในวันนี้นะคะข้อมูลที่ได้มาก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ดีใจด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเต็มไปด้วยความรักนะคะแล้วพบกันใหม่กับไลฟ์หน้าของบินนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย